ตื่นเผิดว่าเมื่อเอาณคณาธกรออกจากสภาได้เมื่อเอาอาจารย์กิยบุตรออกจากสภาได้การเดินทางของอนาคตใหม่จะพังทลายลงแต่พวกเขาคิดผิดครับคิดผิดใช่ไม่ใช่ใช่ใช เพราะพวกเราผู้สารต่ออุดมการณอนาคตใหม่ในวันนี้ได้ฟื้นกลับมาอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม ว่าที่นายกรัฐมนตรีแห่งการเมืนครั้ง่อง,ปงอไปี่นองครับวันนี้เรามาประชุมใหญ่กันที่พา,าีษาทราบไหมครับทำไมเรากลับมาที่นี่อีกครั้งเพราะ,มะเมล็ดพันธุ์ แห่งอนาคตใหม่มเมล็ดแรกบ่มเพาะขึ้นที่นี่บ่มเพาะขึ้นบนผืนดินที่ราบสูงแห่งนี้ในเดือนสิงหาคม2560ความคิดความฝันที่จะมีพักการเมืองใหม่พักการเมืองใหม่ของประชาชนได้ก่อตัว ขึ้นที่นี่ขึ้นที่มหาสาครคามไม่ไกลาจากที่นี่ตักศิลาแห่งภาคอีสานาในวันนั้นเราสรุปบทเรียนตรงกันว่าถ้ายังจะคิดเหมือนเดิมทำแบบเดิมสู้แบบเดิมมันก็จะจบเหมือนเดิมมันก็จะวนอยู่ในวงจรแบบเดิม ครั้งใหม่จึงจำเป็นต้องมียุคธศาสตร์แบบใหม่ถ้าอยากจะได้ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงต้องกล้ายืนตัวตรงต่อระบบเผด็จการอำนาจดิยมของพวกขุนศึกสักตินาทำให้สภาผู้แทนราษฎรเป็นสภาผู้แทนราษฎรจริงๆ กล้ายืนหยัดในผลประโยชน์และอำนาจของราษฎรถ้าต้องการความกินดีอยู่ดีต้องยุติระบบราชการรวมศูนย์เราต้องเปลี่ยนรัฐโบราณที่มองพวกเราคนส่วนใหญ่เป็นเหมือนคนในปกครอง,องต้องเปลี่ยนรัฐโบราณ ให้เป็นรัฐที่อำนาจในการกำหนดอนาคตตนเองเป็นของประชาชนพวกเราต้องมีอำนาจในการเก็บภาษีอำนาจในการเก็บภาษีการใช้งบประมาณการจัดการศึกษาการพัฒนาเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตต้องเป็นของประชาชนในแต่ละพื้นที่อย่างแท้จริงถ้าเราอยาก จะมีเศรษฐกิจที่ก้าวหน้าก้าวไกลต้องทลายทุนผูกขาดต้องทลายระบบเสื้อนอนกินที่หากินกันอยู่ระหว่างเจ้าสัวนายทุนขุนศึกนักการเมืองที่พร้อมจะผสมพันธ์กันไปมาทุนใหญ่ต้องออกไปแข่งขัน ในเวมีโลกแล้วปล่อยให้ธุรกิจรายเล็กรายน้อยได้เติบโตมีโอกาสที่จะแข่งขันมีโอกาสที่จะสร้างนวัตกรรมพร้อมกันนั้นต้องมีระบบสวัสดิการท่วหน้าเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจแบบใหม่ๆ มีสวัสดิการเพื่อให้คนทั้งประเทศมีความมั่นคงในชีวิตกล้าที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆใ,ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วหมดเวลาแนละ้วพอกันทีกับระบบที่บีบให้พวกเราจนบีบให้จนแล้วขนมาแจกเพื่อหวังว่า พวกเราจะสำนึกในบุญคุณของพวกเขาถ้าอยากจะมีประเทศไทยแบบใหม่ต้องไม่คิดแค่จะรวบรวมนักการเมืองให้ได้มากที่สุดเพื่อไปต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีหรือไปขอแบ่งงบประาณนานของชาติแต่เราต้องเปลี่ยน นักการเมืองให้เป็นผู้แทนของราษฎรอย่างแท้จริงให้ได้แล้วใช้เวทีรัฐสภา,าปักธงทางความคิดในสังคมเราต้องเอาชนะทางความคิดให้ได้ไม่ใช่คิดแต่จาชนะนะคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งแน่นอนครับ เราทำงานการเมืองเราเป็นพรรก,การเมืองคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งสำคัญแต่ถ้าคิดแต่เรื่องคะแนนเสียงไม่ทำงานทางความคิดไม่เอาชนะความทางความคิดในสังคมให้ได้จะได้สอสอกี่ร้อยคนก็ตามสุดท้ายพวกชนชนั้นลังจารีก็จะหวนกลับมาทำลายการต่อสู้ของพี่ท้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งเดิ ผมเชื่อนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวอีสานเช่นเดียวกับพี่น้องในภูมิภาคอื่นๆว่าพี่น้องพร้อมแล้วที่จะกันพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่พร้อมแล้วที่จะจับมือพักก้าวไปไปด้วยกันพี่น้องครับ เวลาพักเก้าวไกลพูดถึงเรื่องความเปลี่ยนแปลงเราอยากชวนพวกเราเรียนแปลงไปสู่อนาคตเปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคต,ไ,าคตไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเพื่อหวนกลับไปสู่อดีตเปลี่ยนไปสู่อนาคตไม่ใช่กลับไปสู่อดีตไม่มีอดีต ให้เราเดินถอยหลังอีกแล้วเพราะสังคมไทยและสังคมโลกไม่เหมือนเดิมแล้วครับถ้าเราจะพาชาติที่เรารักเดินไปข้างหน้าเราต้องการฐานคิดแบบใหม่ประสบการณ์แบบใหม่การบริหารแบบใหม่ทักษะมุมมอง แบบใหม่และต้องการความกล้าหาญทางการเมืองแบบใหม่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนอยาเปลี่ยนแปลงไปสู่อดีตเราไม่มีทางถอยอีกแล้วมีแต่เปลี่ยนแปลงเพื่อไปสู่อนาคตไปก้าวหน้าก้าวไกล ี่น้องครับมีหลายคนบอกผมว่าภาคอีสานมีเจ้าของแล้วคนอีสานมีเจ้าของแล้วเราไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงอีสานได้อีกเชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อเชื่อไม่เชื่อไม่ผมไม่เคยเชื่อว่าประชาชนมีเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็นคนอีสานคนเหนือคนใต้คนภาคกลางคนภาคตะวันออกล้วนไม่มีเจ้าของมีแต่ประชาชนคือเจ้าของมีแต่ต้องต่อสู้เพื่อให้ประชาชนเป็นเจ้าของอันดจสูงสุดของประเทศนี้ให้ได้ เ็นเจ้าของผืนแผ่นดินนี้เสมอหน้าเท่าเทียมกันใครก็ตามที่มองเห็นประชาชนเป็นเจ้าของจะกระทำย่ำยีจิตใจพี่น้องประชาชนยังไงก็ได้จะชกถวยผลประโยชน์จากการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนยังไงก็ได้ประชาชนมองเห็นครับ ประชาชนจำได้ผมคนหนึ่งจำได้ไม่ลืมจำได้เราถึงต้องมีพักการเมืองที่ชื่ออนาคตใหม่ซึ่งเป็นพักคก้าวไกลในวันนี้นนนขขพี่น้องครับพวกเราพักคก้าวไกลได้พิสูจน์ให้ประชาชนได้เห็นเด่นชัด อย่างหนึ่งที่สุดว่าพวกเราซื่อสัตย์ต่อประชาชนว่าพวกเราเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัยหมดเวลาหมดเวลาของคนเอกประยุทธ์จันโอชาแล้วหมดเวลาของรัฐธรรมนูญจากการรัฐประหารแล้ว ประชาชนต้องมีอำนาจในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับไม่ต้องมาห้ามแก้หมวดน,นั้นหมวดน,นี้ใช่ไม่ใช่ใช่ครับหมดเวลาของการมเมืองที่เอาแต่เกี้ยเสียแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันอยู่หลังชานนหมดเวลา ที่จะคุกคามจับกลุ่มกลุ่มขันคนหลงสาวและประชาชนที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงผมเลยขอเข้าบทหมดเวลาที่จะใช้คุกศารทหารกฎหมายต่างๆปิดปากประชาชนกฎหมายที่ปิดปากประชาชนอย่างมาตา112ต้องถูกแก้ไข เขาไม่ยอมให้แก้ไขสักวันหนึ่งประชาชนจะลุกขึ้นมายกเลิกใช่ไหมใช่คดีความทางการเมืองคดีการเมืองต่างๆต้องถูกยุติและทบทวนเราต้องเปิดพื้นที่ปลอดภัยทางการเมืองให้พูดคุยกันอย่างมีพุทธิภาะวะต้องแก้ปัญหา การเมืองด้วยกลไกทางการเือนไม่ใช่เอาเขาไปจับขงังคุกคืออิสรภาพของเขาแล้วสร้างเวทีให้พวกเราไม่ว่าจะคิดเห็นในทางการเมืองแบบไหนได้มีฉันทามติที่พอจะอยู่ร่วมกันได้ในอนาคตพอกันทีกับระบอบประสิทธิ์ ที่คอยกัดกินพวกเรามาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายพร้อมรืยยังครับก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไปด้วยกันก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไปด้วยกันสุดท้ายนะครับวันนี้เรามีว่าที่ผู้สมัครจากภาคอีสานมาร่วมงานกับเราด้วยขอเชิญว่าที่ผู้สมัคทุกท่าน เดินออกมานะครับเดินออกมาร่วมเวทีกับพวกเราในวันนี้รบมือให้ัวแทนของพวกเราที่จะเข้าไปเป็นผู้แทนแะะราษฎรที่มีกระดูกสันหลังเป็นผู้แทนแะะราษฎรที่จะทำให้รัฐสภา,าเป็นเวทีที่สะทอ้อนอำนาจสูงสุดของที่น้องประชาชน We are us